อ่าข้อต่อไปข้อสิบแปดแล้ว ก็เป็นเรื่องปริมาตร โอเค ก็คือมันจะมีความหนาของกระจก แสดงว่าพอรูปทรงอ่ารูปทรงอย่างนี้ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก โจทย์ถามปริมาตรของน้ำภายใน อ่าก็แสดงว่าด้านกว้างกับด้านยาวเนี่ยต้องลบไปสองฝั่ง เพราะว่าความหนาของกระจกมันจะกินเนื้อที่เข้าไปด้านในสองฝั่ง ความหนาของกระจกจะกินเนื้อที่เข้าไปด้านในสองฝั่ง ส่วนด้านล่างจะลบแค่ครั้งเดียว เพราะว่าเนื้อกระจกจะกินพื้นที่แค่ความหนาตรงก้น เพราะฉะนั้น ปริมาตรก็จะเหลือ หนึ่งจุดสี่ ลบ ศูนย์จุดสอง สองครั้งก็คือลบ ศูนย์จุดสี่ อันนี้คือความกว้างของปริมาตรภายในนะ ความยาวก็จะเป็น สองจุดห้า ลบ ศูนย์จุดสี่ เพราะว่าความยาวก็ต้องลบไปสองฝั่งเหมือนกัน ส่วนความสูงลบไป ศูนย์จุดสอง ครั้งเดียว เพราะว่าเป็นความหนาของก้นภาชนะ คูณด้วย หนึ่งจุดสอง ลบ ศูนย์จุดสอง แล้วเขาบอกมีน้ำอยู่ ห้าส่วนเจ็ด ของตู้ ก็คือคูณด้วย ห้าส่วนเจ็ด ไป โจทย์ก็ถามว่าจะมีน้ำอยู่กี่ลูกบาศก์เมตร ทุกอันนี้หน่วยเป็นเมตรหมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็ คิดเลขเสร็จก็คือตอบได้เลย อันนี้ก็จะเป็น หนึ่ง คูณ สองจุดหนึ่ง คูณ หนึ่ง คูณ ห้าส่วนเจ็ด ตัด ตัด ได้ ศูนย์จุดสาม คูณ ห้า ข้อนี้ก็จะตอบ หนึ่งจุดห้า ลูกบาศก์เมตร